เอาละครับผมสวัสดีครับก็พบเกม douluodalu กันเช่นเคยนะในวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่อัพเข้ามานะฮะเพื่อมาอ่า ดูดทรัพยากรครับผมแล้วก็กระชากวิญญาณผู้เล่นนะฮะซึ่งกิจกรรมวันนี้ชื่อว่าหอโออาร์นะครับผมนะฮะขึ้นชื่อว่าหอโออาร์เนี่ยไม่ต้องสืบนะฮะกินเยอะสูบเยอะแน่นอนครับผมนะซึ่งบางคนเนี่ยยังทำแบบมดไม่เสร็จเลยนะครับผมโดนอันนี้อ่ามาโขกต่อนะฮะซึ่งอันนี้ก็จำเป็นเช่นเดียวกันกับทีมเซียนเริ่นเสวี่ยนะครับผมรวมไปถึงตัวอ่าพวกคนที่เป็น main ของเซียนเริ่นเสวี่ยนะฮะอ่ะที่มาดูกันครับผมว่ามีอะไรในตู้บ้างนะฮะ อาจจะเริ่มจากของรางวัลแลกเปลี่ยนเนาะเพราะมันไม่ค่อยสำคัญอะไรมากนะฮะเอาหลักๆเลยแค่สี่อย่างบนนะผมก็คือเหล็กกล้านะฮะแก่นวิญญาณผีพุ่งใต้แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าใช่เรียกอะไรดีวะ เศษกระดูกหรือว่า ใช้คำผมเรียกว่าแต้มแล้วกันเนาะใช้คำว่าแต้มแล้วกันแต้มเอาไว้อัพทางด้านกระดูกฟิวชั่นของเซเซเวียนะฮะแล้วก็ศรัทธาเทพดาวนะผมก็คือตาเทพดาวนะฮะเอาไว้เพิ่มโชคกระดูกสับตีบวกนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ อ่าเป็นของหลักๆนะครับผมนะฮะแล้วก็มีรองๆลงมาหน่อยก็เป็นอ่าเลือกตาเทพดาวนะครับผมนะฮะแล้วก็ชีพจรว่างเปล่านะฮะ ผมว่าคนน่าจะแลกแลกเต็มที่แค่หกอันนี้แหละแล้วจริงๆน่าจะไม่ถึงสองตัวนี้ด้วยนะฮะน่าจะมาแลกที่เหล็กกล้าซะมากกว่าไม่ก็อ่าไอตัวกระดูกของเซนเซเวียนะครับผมสำหรับการอัพนะฮะหากคนไม่พอเนาะน่าจะเป็นหลักๆที่ตรงนี้ซะมากกว่านะฮะ ทีนี้นะครับผมมาดูที่แพ็คนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงอ่า ของรางวัลข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยพูดถึงเรื่องราคาเนาะอ่ะดูของรางวัลข้างในครับผมนะฮะ อ่ามาดูที่อ่า main หลักครับผมนะฮะ main หลักเนาะก็คืออ่า กล่องนะครับผมกล่องฟ้านะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีกระดูกของเซนเซเวียนะครับผมนะกระดูกเซนเซเวียมีอ่าคริสตัลสาตาวุธนะมี skin ทั้งสองร่างนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไล่ทีละอันเนาะ อ่ะมาดูที่อันแรกครับผมความสามารถของ อ่ากระดูกอกฟิวชั่นเซนเซเวียนะฮะ นะ อ่าคำนึงถึงระเบียบเนี่ยคือ skill วิญญาณที่สองสายหนึ่งของเซนเซเวียนะฮะในแต่ละชั้นเนี่ยของคนึงระเบียบเนี่ยจะทำให้เซนเซเวียเนี่ยทำ damage ได้มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และเมื่อคนึงระเบียบเนี่ยกระตุ้น passive นะครับผมจะไม่ลดจำนวนชั้นของคนึงระเบียบจำไว้นะฮะว่ามันไม่ลดจำนวนชั้นนะ ไม่ลดจำนวนชั้นนะเพราะงั้นการอยู่ของคนึงระเบียบเนี่ยจะอยู่คงคงอยู่ถาวรนะครับผม นะฮะ แล้วก็อ่าอันนี้อ่านแล้วก็งงเนาะทุกครั้งที่กระตุ้นอ่าคนึงระเบียบเนี่ย passive อ่าใช้ skill วิญญาณเนี่ย อืมเอาเป็นว่าตัดออกไปแล้วกันครับผมนะฮะหนึ่งดาวแดงเนี่ยก็คืออ่าคนึงระเบียบแต่ละชั้นจะเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ stat สูงสุดที่สิบชั้นนะครับผมแล้วก็คนึงระเบียบเนี่ยจะไม่ถูกลดชั้นลงไปนะฮะเข้าใจแค่นี้พอนะครับผม แล้วก็สีดาวแดงนะครับผมนะฮะภายใต้สังเวียนปะทะนะครับผมหากมีเซียนต้าอยู่ในทีมนะฮะหกปีกเนี่ยอาจจะไม่รับสถานะและ damage ใดๆจากศัตรูครับผมนะฮะเอฟเฟกต์นี้จะไม่รับผลกระทบจากเอฟเฟกต์มองข้าม อ่าหรือมองข้ามต้านทาน damage หรือมองข้าม ต้านทานสถานะนะฮะก็คือพูดง่ายๆนะฮะ เมื่อมีปู่ตัวเองอยู่ในทีมนะครับผมปู่จะปกป้องหลานสาวเต็มที่นะฮะไม่ว่าจะเป็น damage อ่าหรือทางด้านสถานะครับผมจะไม่ทะลุมาถึงน้องแน่นอนนะฮะมันบอกอยู่ว่าผมมองข้ามทั้งการต้านทาน damage แล้วก็ต้านทานสถานะก็คือพวกเจาะทะลุการป้องกันหรือทะลุสถานะอะไรพวกนี้คือการหมดนะฮะเอาปู่ลงไปคือน้องก็จะปลอดภัยขึ้นนะฮะ อันนี้คือสังเวียนปะทะนะฮะสังเวียนปะทะย้ำไว้นะผมสังเวียนปะทะนะถ้าคุณสุ่มได้ อ่าคู่อ่าปู่หลานเนี่ยก็ว่าไปอย่างนะครับผมก็จะโหดประมาณนี้แหละครับผมตอนนี้ก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรครับผมเพราะมันไม่ได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วนะฮะวันที่หกดาวครับผมนะฮะอ่าเมื่อ ทูตอ่าพูดผิดเมื่อหกปีนะครับผมนะใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งหรือที่แปดเนี่ยใน turn ของตัวเองนะฮะ จะใช้พลังวิญญาณทั้งหมด ทุกการใช้พลังวิญญาณหนึ่งแต้มจะทำให้ damage สุดท้ายที่สร้างขึ้นใน turn นี้ อ่าจาก turn นี้เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะพูดง่ายๆคือทุกๆครั้งที่อ่าหกปีออกมาใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งหรือที่แปดนะครับผมนะทำการใช้พลังวิญญาณทั้งหมดนะฮะและทุกการใช้พลังวิญญาณ อ่าหนึ่งแต้มเนี่ยจะทำให้ cri damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่สี่ร้อยนะครับผมนะฮะ อ่ามันก็ basic ของตัวละครมีห้าเกรดใช่ปะก็แรงขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่สร้างขึ้นจาก turn นี้ อืม นะก็คงจะประมาณนี้แหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเนาะทางถึงสี่ร้อยยังไงเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาเป็นว่าอ่าต่ำๆเลยเนี่ยในตอนที่คุณทำถึงหกดาวเนี่ยออกไปฟันนะฮะข้างในก็ช่างเนี่ยคุณจะ cri damage แรงขึ้นต่ำๆก็ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะ ซึ่งนี้โหดมากนะฮะ นะตัวคูณ damage เนี่ย อ่าแล้วก็ skin ความสวยงามสองแบบนะครับผมนะฮะก็คืออ่าทูตสวรรค์เซเสเวียดวงอาทิตย์เที่ยงคืนนะผมกับทูตสวรรค์เซเสเวียเงามืด ตกค่ำนะฮะตกต่ำนี่วะ <laughs> นะฮะอ่าก็แล้วแต่คนชอบนะฮะร่างมืดเนี่ยก็อยู่มานานแล้วตั้งแต่ปีแรกที่เกมเปิดนะฮะเซเสเวียเนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยก่อนจะครบรอบหนึ่งปีราวๆ สองถึงสาม เดือนเนาะผมก็เปิดแล้วก็ทำ skin อ่าร่างดำไว้ใน ไอ ดี เก่านะครับผม ไอ ดี แรกที่ผมเล่นไว้ในอสูรพันมือห้านะฮะ ก็ใช้งบประมาณ สองหมื่น กว่าเพชรเนาะแต่ช่วงนั้นมันช่วยตรุษจีนได้แหละมันก็เลยค่อนข้างมีตัวช่วยหน่อยนะฮะบวกกับผมเก็บหอมรอมริบมาสักพักนะฮะซึ่งตอนนั้นก็ว่าสวยมากนะฮะร่างดำเนี่ยนะฮะมัน skill มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยเขตแดนสีดำ skill ต่างๆก็สีดำหมดนะฮะเพราะมันเป็นร่างมืดนะออร่าก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นนะครับผมนะสำหรับตัวผมในตอนนี้นะ ทีนี้มาดูร่างใหม่นะครับผม ร่างสีทองนะฮะสังเกตได้เลยครับผมว่าร่างสีทองเนี่ย อ่าคือสวยมากนะฮะ ไม่จะเป็นทางด้านออร่าทางปีกเนาะมันจะเป็นแสงพุ่งออกไปนะฮะแล้วก็มีพวกขาเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นขาคล้ายๆแบบอ่ากีบเท้าเขาเรียกอะไรนะอุปกรณ์แต่งขาของเฮอร์เมสในเทพกรีกนะครับผมนะฮะ <laughs> ติดต้องเป็นสีทองๆอย่างนี้นะฮะ ข้างหลังก็สวยนะครับผมมงกุฎก็มีแสงนะฮะขึ้นมานะฮะอ่าเราดูจากลักษณะนะครับผมร่างนี้เนี่ยมาไม่เหมือนเซเซเวียนะครับผมร่างนี้ก็ผมไม่รู้ว่าเหมือนเซเซเวียหรือเปล่านะไม่ดูนานละนะฮะแต่ร่างนี้เนี่ย ทำให้ผมนึกถึงเซเซเวียเลยนะครับผมค่อนข้างหน้าเนี่ยเหมือนเลยนะร่างนี้เนี่ยบอกเลยว่าหน้าเหมือนนะครับผมอ่าย้ำไว้ก่อนนะว่าเกมถังซานเนี่ยมันทำมา สามดี ก็จริงครับผมแต่บางทีหน้าตามันก็ไม่ได้เหมือนตัวละครที่เราดูในอนิเมะนะฮะนะสังเกตบางตัวเลยครับผม นะ อ่ะทีนี้เราก็จะเห็นนะครับผมว่าร่างนี้เนี่ยเหมือนเซเซเวียมากครับผมไปเปิดโทรศัพท์มาเทียบเลยครับผมตอนนี้เหมือนจริงนะฮะนะค่อนข้างเหมือนเลย นะแต่หวังว่าผมความจำผมจะไม่ผิดนะซึ่งสวยงามครับผม นะเดี๋ยวดูภาพดั้งเดิมสิโอ้โหเย็ดเป็ด <laughs> สวยนะ <laughs> ดูสิ กระบี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอ่ะทีนี้เราพูดถึงเรื่องอ่าโมเดลครับผมสำหรับการอ่า playable นะฮะทีนี้มาดูโมเดลเขาเรียกว่าไอคอนแล้วกันนะผมนะพูดผิดไอคอนนะฮะไอคอนรูปเวลาเอามาใช้นะครับผมก็คือสวยมากนะฮะดูอย่างร่างแรกนะฮะก็เป็นผู้หญิงแบบประมาณแบบมองแบบเชิดนะฮะร่างสองก็แบบประมาณแบบยืดอกใส่นะผมตุ้มนะฮะตุ้มก็ยืดอกใส่อันที่สามนี่ก็เป็นการหันหลังแบบเฉียงๆหน่อยแล้วก็มองมาข้างหลังนะว่าเออตามฉันมาสิอะไรเงี้ยนะฮะก็คล้ายๆกับบอกว่าผู้เล่นมาเปิดเปิดกูมาสิอะไรเงี้ยนะฮะเอามาใช้นะฮะซึ่งกรอบสวยมากนะครับผมหากคุณมีอ่าพวกกรอบแต่งสีทองทองหน่อยสีส้ม สีแดงก็น่าจะสวยขึ้นไปอีกนะฮะผมไม่รู้ว่าเข้ากับสีไหนนะพอดูจากสภาพแล้วไม่น่ามีปัญญาเปิดนะครับผมนะฮะอ่าก็สวยนะเดี๋ยวรอดูคนในเซิร์ฟนะว่าจะมีหรือเปล่านะดูพี่ดูพี่เวียดเราก็ได้นะครับผมไม่ก็ไปยุคนในกิวให้เปิดขึ้นมานะฮะ <laughs> นะครับผมอ่านี่ก็เป็นของรางวัลในกล่องแรกนะโอ้โคตรยาวเลยเฉพาะกล่องแรกนะครับผมแต่จริงกล่องแรกมันก็เป็นของรางวัลสูงสุดเนาะก็เลยยาวเป็นปกตินะฮะสองสามสี่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมนะฮะอ่ะมาต่อด้วยกระดูกครับผม นะฮะ อ่าเซิร์ฟผมเนี่ยมันเพิ่งเปิดความอ่าเปิด กระดูก เอส พี มาได้ไม่นานเนาะมันก็จะมีการเลือกกระดูก เอส พี สามดาวนะผมหากเซิร์ฟเก่าๆก็อาจจะเลือกหกดาวไปแล้วครับผมแล้วก็เซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยน่าจะเป็นเลือกกระดูก เอ เอส อาร์ นะฮะ นะไม่ไม่สลักสำคัญอะไรมากครับผมข้ามไปเลยนะฮะแล้วก็ gift set กระดูกเฉพาะนะครับผมตัวนี้เนี่ยหากใครขาดอกของเซนเซเวียนะฮะก็สามารถเลือกได้นะครับผมนะจะ หาเลือกมาได้นะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าแต้มมาไว้อัพอ่ะไออัพกระดูกฟิวชั่นนะครับผมนะแล้วก็มีเลือกแก่นสำคัญนะฮะซึ่งเอาตรงอ่ะตอนแรกก็สองอันนี้อยู่แล้วแหละหรือถ้าเกิดเรามีอันนี้แล้วเราก็มาแลกตรงนี้เยอะๆนะครับผมสำหรับการอัพเนาะน่าใช้เวลาสามสิบเอ็ดอันนะฮะสำหรับหกดาวนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมย้ำว่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะหากมันเต็มหรือมันเหลือเกินแล้วก็มาแลกแก่นสำคัญเอาไปทำหกดาวได้นะครับผมตัวไหนที่ชอบเนาะตัวรักทั้งนั้นแหละที่มีนะครับผม อ่าแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นแพ็คเลือกอ่าศรัทธาเทพดาวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบระดับ เอส พี หรือ เอส อาร์ ก็มีให้เลือกหมดนะฮะ นะครับผมนี่คือสีรางวัลใหญ่ที่มีในกล่องนี้นะครับผมที่เหลือก็เบเบนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรอ่าสำคัญมากนะฮะ อ่ามาดูที่การันตีนะครับผมนะฮะอ่าเริ่มที่สตาร์ทที่หกสิบนะครับผม หกสิบนะฮะอ่าทุกๆการเปิดหกสิบครั้งเนี่ยแพ็กกระดูกวิญญาณพิเศษจะออกมานะครับผมก็คือตรงนี้นะฮะไม่จำกัดรอบด้วยนะครับผมได้เรื่อยๆนะฮะ ทุกๆการเปิดหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยได้รับแพ็ค อ่าเลือกเทพดาวคือตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไม่จำกัดรอบเช่นเดียวกันนะฮะเปิดเยอะได้เยอะนะฮะ แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครั้งเนี่ยอ่าได้กระดูกวิญญาณ เอส พี นะครับผมนะฮะแต่อันนี้จำกัดได้แค่สี่ครั้งนะฮะอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณสี่ได้เท่าไหร่นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวไปคิดคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ผ่านไปก่อนนะฮะ แล้วก็ทุกการเปิดสองร้อยแปดสิบครั้งเนี่ยจะได้รับแพ็คใหญ่สุดก็คืออันนี้นะครับผมนะฮะจำกัดที่สองรอบนะฮะอาหากันให้พูดตรงๆเนี่ยไม่มีใครเลือกศาสตราวุธนี้แน่นอนครับผมนะฮะหนึ่งเลยคนจะพุ่งไปที่กระดูกอกก่อนสองคนจะพุ่งมาที่ พุ่งมาที่ skin นะครับผมนะฮะไม่จะเป็นร่างมืดหรือร่างใหม่นะครับผมร่างมืดหรือร่างสว่างนะฮะมันก็ อ่าแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ก็อยากเห็นนะคนเดินใน map อะ <laughs> นะฮะอ่าโอเคครับผมนะฮะตู้ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับของรางวัลข้างในนะฮะทีนี้แพ็คนะครับผมเริ่มจากแพ็คเพชรก่อนเลยนะฮะมีกดฟรีรายวันมาละโลนะครับผมแล้วก็มีซื้อห้าสิบเพชรนะฮะอ่านี่ดีนะครับผมได้สี่ดาวสี่เกรดนะครับผมนะฮะเกรดนี่ก็เกรดเอาไว้แลกของรางวัลเนาะ ในร้านข้างบนนี่นะนะครับผมนะฮะทีนี้มาแพ็คเพชรนะฮะหกสิบแปดเพชรต่อหนึ่งโลนะครับผมนะฮะสูงสุดได้หนึ่งร้อย ร้อยเม็ดนะครับผมสำหรับ step แรกนะฮะ นะหากคุณเปิดหกสิบแปดเพชรหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวแพ็คแปดสิบแปดเพชรจะมาต่อนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบานปลายอีกหรือเปล่านะอันนี้จำไม่ได้นะครับผมแต่รอบก่อนก็ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็แพ็คเสียตังค์เนาะ อ่าสตาร์ทที่ซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับผมโปรโมชั่นเนี่ยสิบเก้าบาทหนึ่งเพชรหนึ่งเกตครับผม โปรโมชั่นสองร้อยสี่สิบเก้าบาทสิบห้าเพชรสิบห้าเกตนะฮะแล้วก็ได้ของรางวัลอย่างเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบอันไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบเออหนึ่งร้อยยี่สิบอันแหละกับตัวอีกสองใบไปตลอดห้าวันนะฮะ แล้วก็แพ็ครายวันครับผมหกสิบเก้าบาทนะฮะสี่เพชรสี่เกตนะครับผมไอ้พูดผิดสี่ดาวสี่เกตนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมสิบหกดาวสิบหกเกตนะฮะ แล้วก็ซื้อรายวันครับผมนะฮะรายวันนะนี้สองดาวสองเกตนะฮะแล้วมาดูความต่างของคำว่ารายวันนะสองดาวสองเกตเนาะกับโปรโมชั่นมันนะฮะหนึ่งดาวหนึ่งเกตนะ <laughs> นะฮะก็ รู้เลยว่าไหนคุ้มกว่านะครับผม นะซึ่งแน่นอนฮะหากคุณซัดตัวแพ็คใหญ่สุดอย่างสามสองเก้าไปแล้วเนี่ย คุณซัดหมดสองอันแล้วใช่ปะเดี๋ยวมันจะมีต่อมาที่เจ็ดร้อยอ่าพันกว่า สองพัน สามพัน นะเพราะงั้นหากคุณมีเงินเนี่ยคุณกวาดทั้งตู้เลยนะครับผมเรียกว่ายกตู้เขย่าเข้าปากเลยนะฮะแล้วก็จุกตายนะครับผมเพราะจนนะฮะนะแต่ผมเราก็มีเงินเยอะนะครับผมไม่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 จนง่ายๆหรอกอันนี้พูดหยอกเฉยๆนะฮะแต่คนทั่วไปก็จนแน่นอนนะ นะครับผมเพราะว่าค่อนข้างแพงเนาะนะ ก็อ่าจากเดี๋ยวพูดหลังเกมนิดหนึ่งนะฮะ อาจากที่ผมมองมองดูเนี่ยอ่าหลังจากนี้เนี่ยไม่น่ามีของอะไรเกี่ยวกับเซเลสเวียมาสักพักนะครับผมเพราะงั้นทีมเซเลสเวียเนี่ยสามารถทุ่มตู้นี้ได้เต็มที่นะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเราโดนมาสองเดือนตลอดเลยใช่ไหมมันโอ้มันของมันเยอะมากเลยเว้ยแบบทั้งฟิวชั่นทั้งกระดูกแม่ลูกอันนี้กระดูกปู่หลานมันก็มาอีกนะฮะ เนี่ยมันก็โดนเยอะแล้วแหละน่าจะไม่มีแล้วครับผมเดือนหน้าน่าจะเป็นคิวของปู่กระบี่แล้วก็เป็น ก็จะคิวของปู่กระบี่แล้วครับผมนะไม่รู้ว่าจะมีอะไรมากลางเดือนเนาะมันจะมีกลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนนะฮะเสมอนะฮะไม่รู้ว่ากลางเดือนอะไรจะมานะแล้วก็ปลายเดือนเนี่ยน่าจะค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็นปู่กระบี่ rerun นะครับผมนะซึ่งแนะนำสำหรับคนที่ แนวทางไปไม่ถูกเนาะนะฮะเซนเซเวียเนี่ยไม่เหมาะกับคนที่มีเงินน้อยนะครับผมพูดกันตรงๆเลยครับผมเซนเซเวียไม่เหมาะกับคนที่มีเงินน้อยผมไม่เคยตีกระดูกแพ้เซนเซเวียคนที่มีกระดูก แค่กระดูกประจำตัวสามร้อยยี่สิบโลนะฮะรวมถึงกระดูกฟิวชั่นแบบครึ่งกลางนะครับผมนะฮะผมไม่เคยตีแพ้เลยว่าจะเป็นใครก็ช่างนะฮะ นะเพราะงั้นอ่าเซนเซเวียเนี่ยมันโหดเพราะว่าอะไรกระดูกมันเยอะนะครับผมกระดูกมันเยอะสาตาเทพมันก็มีครับผมนะฮะมันเลยเก่งมากนะย้ำนะผมว่าคนที่เล่นเซนเซเวียต้องเป็นคนที่มีเงินเติมนะครับผมไม่งั้นก็ไปไม่ค่อยสุดทางนะฮะแต่ถามว่า damage น้องก็เยอะไหมเยอะครับผมนะฮะหากเปิดได้ อ่ากระดูกฟิวชั่นสักนิดสักหน่อยเนี่ยก็ สานต่อได้ยาวครับผมตัวน้องเก่งระยะยาวอยู่แล้วนะฮะทั้ง พี วี พี และ พี วี อี เนาะเรารู้กันอยู่ดีเอ้ยรู้กันดีอยู่แล้วนะฮะ นะแต่นี่ก็พูดให้มันเห็นภาพตรงๆนะฮะนะใช้คำแบบนี้เลยปู่กระบี่เนี่ยเหมาะกับคนที่เล่นทีมอ่าใช้คำว่างบน้อยแล้วกันครับผมนะฮะงบน้อยไปยันสายฟรีนะครับเพราะว่าของจุกจิกของปูเนี่ยน้อยนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยปู่กระบี่กายแท้ก็ยังไม่มีกระดูกฟิวชั่นก็ยังไม่มานะครับผมนะเพราะงั้น ค่อนข้างอ่าประหยัดเลยนะครับผมสำหรับปู่กระบี่เนี่ยแล้วก็ให้ damage ที่น่าพึงพอใจนะฮะแต่การเล่นปู่กระบี่เนี่ยมันจะไม่เหมือนเซนเซเวียนะเพราะว่าปู่กระบี่เล่นยากกว่าเพราะว่ามันกิน turn นะครับผมมันต้องกางกระบี่ต้องมีการชักดาบมันเสีย turn ไปเยอะนะกว่าจะมาได้แล้วก็มี reaction ระหว่างทางไม่จะเป็นการ อ่าสับเฉือนหรือเป็นการแทงระหว่างออก skill เนี่ย อ่าปู่กระบี่เนี่ยกินระยะเวลานานกว่าค่อนข้างมีมีปัญหาเรื่องอ่าระยะเวลาในการทำ damage เนาะเอออาจจะใช้เวลานานกว่าหน่อยเพราะเซนเวียออกไปสับตึ๊ดๆก็เสร็จแล้วนะส่วนปู่กระบี่เนี่ยแทงลงตุ้มแล้วก็มีการเฉือนต่ออีกเจ็ดดาบแปดดาบก็ว่าไปนะฮะ ทีนี้หากคนไม่ทันสองตัวแรกนะครับผมสองตัวแรกนะ อย่างเซเซเวียแล้วก็ ปู่กระบี่เนาะหากคนไม่คิดจะเอาสองตัวนี้หรือคิดว่าแบบเออกูไปเอาดีกว่าเว้ยอะไรเงี้ยให้ไปรอถังห้าวนะครับผมถังห้าวจะมาประมาณน่าจะปลายปลายปีนะฮะเพราะว่า อ่าจากจากไทม์ไลน์ตัวละครใหม่ที่เป็น เอส พี เนี่ยมันเหลือแค่โพเซตง ถังห้าว เสี่ยวอูอาชูล่านะครับผมแล้วก็ล่าสุดกันเลยก็เป็นอ่า เอ้าซือขานะครับผมที่เข้าในเซิร์ฟจีนเนาะเออแต่นี้ก็จะเป็นเหลือตัวคอร์สล่าสุดก็แค่ถังห้าวนะฮะก็จะเป็นโพเซตงแล้วก็ถังห้าวครับผมแล้วถังห้าวเนี่ยน่าจะมาไปปลายปีเนาะอ่าปีก่อนปู่กระบี่มาประมาณไหนนะครับผมจำได้หรือเปล่าถังห้าวน่าจะมาประมาณนั้นนะฮะส่วนโพเซตงน่าจะลงมาประมาณ อ่านั่นแหละ patch เดียวกับเจ๊ตงมานะผมกลับมาเล่นถังซานนี้ช่วงประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดปีก่อนเนาะเออน่าจะประมาณนั้นแหละโพเซตงมานะฮะ นะเพราะงั้นก็เตรียมตัวนะครับผมหากคนไม่ได้คิดว่าตามเซเลสเวียไม่ทันเว้ยแล้วก็อ่าไม่ได้ชอบปู่กระบี่หรือแบบปู่กระบี่ดูเล่นยากอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจำกัดนะมันต้องมีเสือนะมันถึงจะแรงมากนะฮะ นะอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็ไปรอถังห้าวได้เลยนะฮะเล่นง่ายกว่าแล้วก็เงื่อนไขน่าจะไม่รำคาญเท่ากับไอ้ที่ผมพูดนะฮะนะนี่ก็เป็นการพูดหลังเกมของจริงนะครับผม <laughs> นะฮะก็หวังว่าจะมีคนฟังนะครับผมนะก็เอาไปปรับใช้เอาแล้วกันเนาะในทางเลือกนะฮะแล้วก็ย้ำนิดหนึ่งนะฮะเวลาเราจะเปิดอะไรนะครับผมนะฮะย้ำไว้เลยนะ ถ้าไม่อยากผิดหวังหรือแบบเหงื่อตกระหว่างทางเนี่ยเก็บไว้ต่ำๆก่อนตู้จะเข้ามาเนี่ย ให้มากกว่าสองร้อยห้าสิบตั๋วหรือสามร้อยตั๋วนะครับผมแล้วก็มีเพชรอยู่สัก สามสี่ พันในตัวนะฮะไม่งั้นคุณก็จะมาแบบว่าเวอร์ชั่นแบบเปิดออกสองร้อย สามร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบมันยังไม่ออกเนี่ยจนบางทีจบ อ่ากิจกรรมจบเวลาเนี่ย คุณอาจจะมันไม่ออกเลยครับผมก็เสียดายนะฮะเพราะงั้นจะเปิดตัวอะไรต้องเก็บนะครับผมเกมนี้นะฮะ ใครก็พูดว่าต้องมีตัวนั้นต้องมีตัวนี้ต้องมีของกระดูกแบบนี้ต้องมีกระดูกแบบนั้นนะผมใครมันก็พูดได้เว้ยนะฮะซึ่งไอคนที่พูดแบบนั้นได้คือมันต้องมีเงินนะฮะ ผมก็ทำได้เนี่ยผมก็ถ้าเกิดผมมีเงินก็เปิดมันทุกตู้เนี่ยเปิดมันเลยเนี่ยของรางวัลข้างในมันเอามาอัพตัวมาสานต่อตัวอะไรในทีมได้เยอะแยะอยู่แล้วฮะนะฮะถ้าเกิดผมมีเงินนะผมพูดตรงๆเลยนะฮะเพราะงั้นของทุกอย่างในเกมนี้ดีหมดถ้าผมไม่ได้เปิดอะไรมาก็ช่างนะฮะ แต่ถามว่าคุณมีเงินพอที่จะคว้าทุกอย่างหรือเปล่าล่ะนั่นแหละครับผมเพราะงั้นการวางแผนสำคัญเสมอนะฮะ ดูลีกดูอ่าดูข่าวในกลุ่มไว้แล้วก็รอตัดสินใจนะว่าอะไรมันคุ้มไม่คุ้มนะอะไรที่มันการันตีสูงเกินไปก็อย่าไปเปิดนะครับผมถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ไหวนะฮะเปิดอันที่มันไหวก็พอนะฮะแล้วก็หาตัวละครไหนที่มันกินเยอะ เราก็ปรับเอาตามอ่าค่า statement ของเรานั่นเองนะครับผมนะถ้าเรามีเงินมากก็ไม่ว่ากันแต่เรามีเงินน้อยต้องปรับตัวนะครับผม นะเอาแค่ที่เราไหวนะครับผมนี่ก็เป็นแนวทางที่ผมเล่นมานะฮะอ่าคนก็จะงงนะครับผมว่าทำไมผมเล่นมา อ่าได้ประมาณนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ที่ อ่าช่างใหญ่อยู่นะครับผมเพราะว่าหลักๆเลยที่ผมยังเล่นและเกาะอันดับของเซิร์ฟได้เนี่ยใช้คำว่าของเซิร์ฟคงไม่ได้หรอกผมทำไมผมถึงเกาะอันดับเขตได้อยู่เพราะว่าผมอ่าค่อนข้างวางแผนเยอะนะฮะก็คืออะไรที่มันไม่ใช่ของที่จำเป็นขนาดนั้นเราก็ข้ามทิ้งไปนะฮะ นะ อะไรที่มันไม่ดีขนาดนั้นเราต้องข้ามทิ้งไปแล้วก็เลือกเอาที่มันหลักๆครับผมนะฮะถ้าเกิดผมไม่วางแผนเนี่ยผมมาได้ไม่ถึงขนาดนี้หรอกนะฮะ นะแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะลาจากช่างใหญ่แล้วเนี่ยอีกพันหนึ่งนะครับผมนะจะขึ้นสู่บรมครูเนี่ย นะฮะนี่ขนาดว่าจะเป็นสายฟรีเนี่ย <laughs> แต่หลังๆมันก็ไม่ไหวจริงๆเนาะมันก็จะต้องเติมบ้างแหละนะฮะบางทีเราก็หงุดหงิดนะฮะ มันก็อยากมีการอัพ ตัวขึ้นมามั่งแหละนะครับผมนะโอเคครับผมคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะเออพูดถึงข้อมูล อ่าไม่เท่าไหร่นะผมมีพูดหลังเกมนี่ยาวกว่าเกือบเกือบเท่ากับข้อมูลเลยนะ นะฮะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันที่ต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม